โชค กระเป๋าตังค์เธอเป็นอะไรน่ะ กระเป๋าเงินเสีย ไม่มีเงินในกระเป๋าเลยอ่ะ ทำไมไม่กู้เงินด้วยแอปดีๆล่ะ พอกู้แล้วเทงานทิ้งไม่ต้องง้อตลกก็ได้นะ เงินช็อตเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่างเช่นคนดังบางคนเทงานทิ้งไปสักสี่ห้าสิบงาน โอกาสเงินช็อตมีสูงเลย เงินช็อตคือเงินไม่พอใช้ โอเค ถ้าเรามีเพื่อนดี มีพ่อแม่พี่น้องหยิบยืมได้ดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีบอกใครไม่ได้จะไปกู้เงินพวกนอกระบบหมวกกันน็อกก็อาจจะถูกทำร้ายได้ เจอดอกลอยตายเลย สิ่งที่นิยมแล้วก็เจอกันมากที่สุดก็คือไปกู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน แต่แอปพลิเคชันเนี่ยมีทั้งกู้ได้จริงแล้วก็หลอกลวง และที่มักจะได้ยินมักจะเจอเนี่ยก็คือเป็นหลอกลวง ให้ส่งเอกสารไปไม่ว่าจะเป็นถ่ายบัตรประชาชน หน้าหลัง statement อะไรยังไงส่งไปก็แล้วแต่ อนุมัติเงินให้เราภายใน สิบห้า นาที แสนหนึ่งบ้างละห้าหมื่นบ้างละ ไม่สำคัญครับ มันสำคัญตรงที่ว่าจะต้องให้เราโอนเงินไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นโอนเงินเพื่อปลดล็อก อ่าโอนเงินเพื่อตัดดอกงวดแรก โอนเงินเพื่อผ่อนต้น หรือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลย ว่าเราอะ ไปกู้เงินคุณ เพราะเราไม่มีเงินใช้ ถูกไหมครับ และถ้าคุณให้เราโอนเงินเข้าไปเนี่ย คิดได้เลย รู้เลย มั่นใจเลยว่าเขาหลอกเขาโกงแน่นอน บางคนเนี่ยเสียไปแล้วหมื่นหนึ่ง คนใกล้ตัวผมด้วยนะครับ เสียไปแล้วหมื่นหนึ่ง ยังต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยเราส่งข้อมูลส่วนตัวไปเนี่ย เขาจะส่งสัญญาเงินกู้จริงๆก็ให้เอามาให้เราหรือเปล่า เอามาฟ้องเราภายหลังหรือเปล่า บอกตรงนี้นะครับว่าทำไม่ได้ เพราะเงินไม่ได้เข้าบัญชีเรา เราไม่ได้รับเงินนะครับ จะมาฟ้องร้องเอาเงินตรงเนี้ย เงินที่เรากู้มาอย่างเงี้ยกับเราไม่ได้ แต่เงินที่เราเสียไปเนี่ยก็ยากที่จะได้คืน ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีปัญหาแบบนี้ด้านนี้หรือติดขัดข้อกฎหมายประการใดนะครับ ให้ทักมาถามได้ที่กลุ่มนี้เลยครับ หรือถ้าไม่อยากจะถาม แบบสาธารณะให้คนอื่นเห็น เป็นเรื่องส่วนตัวทักมาถามผมที่ Facebook ส่วนตัวก็ได้ครับ ที่ Facebook นี้เลยครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่มีคดีความครับ สวัสดีครับ